絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
สวัสดีครับ ตอนนี้ทางผมก็มี TikTok เป็นของตัวเองแล้วแต่ผมก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะทำการติดตามก็ไปติดตามกันได้เลยนะผมก็ฝากด้วยละกันนะสำหรับ TikTok GGwowGOTV เองนะครับผม เอเฮมโอโลครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับกิติก็สุริยา GGwowGOTV ด้วยนะครับแล้วก็กล่าวสวัสดีโกติรัส Sword Art Online ทุกคนด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกมที่ชื่อว่า Sword Art Online Integral Factor เองนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 28 แล้วนะครับผมเนาะแน่นอนสำหรับ part ที่แล้วนะครับผมทำผมก็ได้ทำการเปิดตู้ของวันเกิดซาจิจังเน่งนะครับผมเนาะก็สำหรับผมถามว่าซีเรียสกับการไม่ได้ไหมก็สำหรับผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าเรื่องของที่ว่าเป็นตู้วันเกิดแล้วก็เหล็กกาชาก็รู้อยู่ว่าอำมหิตขนาดไหน ซึ่งส่วนตัว เปิดไปก็งั้นๆนะครับผมส่วนตัวผมมองว่าเปิดขำๆน่าจะดีกว่านะครับผมเนาะก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่าอยากได้ skill ที่เป็น ability ซะมากกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันนะครับค่อยหาย้อนหลังก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันก็มีในตู้การันตีหรือไม่ก็ตู้วันเกิดย้อนหลังเองแหละเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องห่วงหรอกว่าตัวละครตัวนั้น skill ตัวนี้เข้าหรือเปล่าเดี๋ยวมันก็เข้าแหละแต่แค่ว่าเราจะได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับดวงเรานะครับผมเนาะแล้วก็ขออนุญาตพูดถึง standee หน่อยนะผม standee ที่มันเป็นรูปซาจิที่มันเป็น ability ที่แบบให้เราถ่ายรูปอะซึ่งรู้สึกว่ามันจะมีอยู่2แบบใช่ไหมแบบใหญ่กับแบบเล็กซึ่งแบบเล็กจะอยู่หน้าเท้าแล้วก็แบบใหญ่จะอยู่ในโซนดอกไม้ซึ่งตอนแรกผมคิดว่า ไอ้ตรงโซนดอกไม้ที่เราเจอซิลิก้า ตอนใส่ชุด SAO แล้วอะ ซึ่งมันเป็นซาจิเวอร์ชันใหญ่เว้ยซึ่งตอนแรกคิดว่าเป็นเวอร์ชันเล็กพอดูไอ้เหี้ยเวอร์ชันใหญ่ดีกว่าแน่นอนใครที่ยังไม่ได้ถ่ายไปถ่ายกันได้นะครับผมสำหรับรูปซาจิจังนะครับผมเนาะแล้วก็ฝากถึงคลิปกาชา part ที่27ด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะก็ใครที่ยังไม่ดูก็ฝากรับชมด้วยละกันนะครับอย่างน้อยก็ฝากกดไลค์ก็ยังดีนะครับผมเนาะก็หลักๆประมาณนี้ละกันนะครับผมเนาะโอเคก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่28แล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับกาชาที่ผมจะมาเปิดวันนี้นะครับผมเนาะก็อยากจะบอกว่าตอนแรกกะจะไม่เปิดแล้วแต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้จะบอกว่า ตอนนี้ปกติอะ ตอนที่มันครบรอบ5ปีอะผมไม่สามารถใช้ skill ที่มีชื่อว่า Accel Skill ได้ใช่ไหมครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้ผมสามารถ combo เสร็จได้แล้วท่านผู้ชม ซึ่งเหตุผลที่ผมมาเปิด ตู้นี้ก็คือมีชื่อว่าตู้นายพลเนี่ย ผมอยากได้ skill คิริโตะครับเพราะว่าผมจะได้เอามา combo set ซึ่งตอนแรกผมคิดว่า Accel Skill เนี่ย มันไม่สามารถ combo ด้วยกันได้ แต่ผมลืมไปว่า เฮ้ย มันก็เหมือนกับพวก Awaken Skill Mod Skill นี่หว่า ผมก็เลยแบบ โอเค งั้นกูเปิดละกันด้วยความที่ว่าไอ้ตู้นายพลเนี่ยมันมี skill คิริโตะดาบเดี่ยวอยู่ซึ่งผมต้องเอาให้ได้นะครับ ก็ตามชื่อปกคลิปเลยนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดตู้นี้กันนะครับผมเนาะและแน่นอนสำหรับคลิปนี้มีการแปล skill ด้วยนะ ก็ขอบคุณสำหรับช่อง Your Mark ละกันที่ทำการอัปเดตแปลให้พี่ก็จะใช้ประโยชน์จากที่น้องแปลเนี่ยมา ทำคลิปนั่นเองนะครับผมเนาะตามที่ผมบอกแหละก็คือตอนนี้ผมจะเริ่มสามารถใช้ตัวละครไม่ใช่ดิจะสามารถใช้ประเภท Accel Skill ได้แล้วนะครับผมเนาะซึ่ง skill ที่ผมตั้งอ่ะจะเป็น skill ประมาณนี้นะครับนี่ ก็คือจะเป็นคิริโตะปีใหม่นะครับแล้วก็คิริโตะ5ปีนะครับซึ่งประเด็นคือตอนแรกผมคิดว่ามันไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ความจริงมันใช้ร่วมกันได้นะมึงนะครับผมเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่า ในการใช้นะครับทางที่ดีที่สุดพยายามหา Accel Skill ที่เป็นสายเดียวกัน นะครับเพราะว่าในการใช้คือมันจะ combo ง่ายมากนะครับผมเนาะก็ เรียกว่ามันเพิ่งมาใหม่ๆเนาะก็อย่าเพิ่งอะไรมากละกัน ซึ่งถ้าเกิดผมได้อีก skill นึงเนี่ยผมรู้สึกโอเคมากๆเลยที่ผมจะได้ใช้นะครับผมเพราะว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีอีก skill หนึ่งอาจจะดีมากและคิดสภาพดูยิ่งเป็น4 skill อะเฮ้ยผม combo ได้ทุก skill เลยนะที่แบบใช้สูตร mana อะไรมานี้นะครับผมเนาะก็จริงๆจะบอกว่าผมใช้เป็นคนละเซตนะที่เป็นดาบเดียวก็คือเป็นเซต Awaken Skill แล้วก็เซตประเภทที่เป็น Accel Skill นะครับเพราะว่าตามที่บอกแหละ Accel มันไม่สามารถใช้ร่วมกันกับ Awaken ได้เพราะฉะนั้นในยามฉุกเฉินผมก็จะใช้ Accel Skill นี่แหละนะครับผมเป็นตัว combo อะไรมานี้ซึ่งก็มันแล้วแต่สถานการณ์แล้วกันเนาะว่าจะยังไงนะครับผมเนาะโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วคำเตือนนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดเบาลิ้นพันหรือพูดผิดประการใดกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยละกันเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วนะครับผมก็เที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับผมพูดดังไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวลุงกับป้าผมตื่นผมก็เลยต้อง drop เสียงซึ่งข้อเสียของการ drop เสียงนี่แหละครับเสียงมันจะพูดเพี้ยนๆไปหน่อยนะครับผมโอเคทั้งนั้นก็เดี๋ยวเราไปที่กาชาตู้นายพลกันเลยละกันนะผมเนาะไป ใช่แล้วก็รู้สึกว่า2-3 วันที่ผ่านมาใช่ไหมในวันที่18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะผมเป็นวันฉลองครบรอบ Sword Art Online Original Scale ฉลองครบรอบ6 ปีท่านผู้ชม ก็อันนี้ไม่ต้องท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมถึงเขาเอาตู้ skin Original Scale กับ การันตี Original Scale มาขาย เพราะว่าด้วยความที่ว่าวันที่ 18 ที่ผ่านมาเนาะก็ เป็นวันฉลองครบรอบ 6 ปีของ Original Scale เผื่อใครที่สงสัยนะครับว่า เฮ้ยทำไมมันเอามาขายรอบนึงวะก็ประมาณนี้ละกันซึ่งส่วนตัวซึ่งแน่นอนสำหรับผมก็โพสต์ในชุมชนแล้วเรียบร้อยนะครับว่าเออ Original Scale ฉลองครบรอบ 6 ปีในวันที่ 18 นี้เด้ออะไรมานี้นะครับผมเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาที่กาชากันเลยละกันก่อนที่คลิปจะยาวมากกว่านี้นะครับผมเนาะ โอเคก็สำหรับไปตู้ทุยขออภัยครับก็อาจจะมีลิ้นพันก็ขออภัยด้วยละกัน ก็สำหรับไปตู้นี้นะครับก็จะมีอยู่4คนเนาะก็จะมีชินอนนะครับอาโก้คิโตะแล้วก็ผมจำชื่อน้องไม่ได้อะน้องผมสีเทาละกันนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูทีละ skill เลยละกันนะครับผมเนาะก็สำหรับตู้นี้เป็นตู้5 step นั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับตู้นี้นะครับผมจะมาในวันที่ 8 กุมภาพันธ์เวลาบ่าย 3 จนถึงวันที่ 8 เดือน 3นะผมเวลา ประมาณ 5:59 นั่นเองนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูทีละ source skill เลยแล้วกันนะครับผมเนาะว่าเป็นยังไงนะครับเริ่มตั้งแต่ของคิริโตะคุงนะครับผมเนาะก็สำหรับคิริโตะคุงจะเป็นประเภทสาย Accel Skill นั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับความสามารถตามนี้คือทำ damage นะครับ 1,650 นะครับให้กับศัตรู1ตัว buff ที่1นะครับ skill ธาตุดินจะแรงขึ้น 1% ต่อ stack ที่อยู่บนหัวเรานะเป็นเวลา 20 วินาทีให้มาแล้ว3 stack แล้วก็ buff ที่2นะครับเมื่อทำการกดปุ่มสวิตช์ด้วย skill นี้นะครับแล้วโจมตีโดนศัตรูจะให้ buff skill ธาตุดินแรงขึ้น 1% ต่อ stack บนหัวเราเป็นเวลา 20 วินาทีให้มาแล้ว9 stack นะครับก็ถือว่าความสามารถก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับผมก็ใครที่ต้องการ skill ธาตุดินก็ skill นี้ถือว่าตอบโจทย์เลยก็ว่าได้เองนะครับผมเนาะแล้วก็ค่า cost นะครับใช้ประมาณ 26 นะครับแล้วก็ skill ตกเป็นสายดาบเดี่ยวเด้อ ความสามารถตามนี้ ต่อมาอาโก้นะครับอาโก้นี่น่าจะเป็นสาย dragon สายโล่เหรอไม่แน่ใจ skill อาโก้นะครับผมเนาะก็อาโก้จะเป็นประเภทสายอะไรนะ สายขวานธาตุดินโอเคโอเคโอ้สายขวานเหรอโอ้ยดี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 ต้องการขวานพอดีนะครับลักษณะ skill โจมตีทำนี้คือทำ damage นะครับ 1,600 จำนวน 2 ครั้งให้กับศัตรู1ตัว buff ที่1นะครับ skill ธาตุดินจะแรงขึ้นต่อ stack ที่บนหัวเราเท่ากับ 1% เป็นเวลา 20 วินาทีให้เรา3 stack buff ที่2นะครับเมื่อทำการกดปุ่มสวิตช์ด้วย skill นี้แล้วโจมตีโดนศัตรูจะทำให้ skill ธาตุดินแรงขึ้นต่อ stack ที่เรามีอยู่นะครับเท่ากับ 1% เป็นเวลา 20 วินาทีให้มาเรา9 stack นะครับส่วนค่า cost นะครับใช้ประมาณ 26 cost นั่นเองนะครับผมเนาะ ต่อมาชินอนนะครับผมเนาะก็สำหรับชินอนนะครับก็จะเป็นประเภทชินอนเป็นสายอะไรสายหอกก็ไม่แน่ใจนะครับผมเนาะอ๋อนั่นน่าจะหอกแหละนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของชินอนกันเลยละกันนะครับผมเนาะ โอเคก็สำหรับความสามารถตอนนี้คือ ก็ลืมบอกนะครับว่าทั้งเซตเป็น skill ธาตุดินหมดเลยนะครับผมเนาะความสามารถตอนนี้คือจะทำ damage นะครับ 1,270 เป็นจำนวน 5 ครั้งนะครับให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับ buff ที่1นะครับผมเนาะทำให้ skill ธาตุดินแรงขึ้นเป็นเวลา 1%ต่อ stack ที่เรามีอยู่เป็นเวลา 20 วินาทีให้เวลา3 stack โบนัสนะครับยิ่ง HP เราเหลือน้อย skill นี้ก็จะแรงขึ้นกับ monster ที่ไม่ได้เล็งเป็นเป้าหมายสูงสุด 100%นะครับผมเนาะอันนี้ขั้นที่1นะครับต่อมาขั้นที่2นะครับทำ damage นะครับ870 เป็นจำนวน 3 ครั้งให้กับศัตรูทั้งหมดโบนัสยิ่ง HP เราเหลือน้อย skill นี้ก็จะแรงขึ้น monster ที่ไม่เล็งเดี๋ยวมันปรับใหม่เหรอ อ๋อเขาแก้ใหม่อ๋อเขาเขียนผิดนะครับผมเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วย skill buff นะครับหรือว่า slot buff มันเองนะครับก็จะเป็นประเภท Awaken Skill นั่นเองนะครับผมเนาะโอเคแล้วส่วนชินอนลืมบอกไปว่าชินอนเป็นธรรมดาเนาะอาโก Accel นะครับแล้วก็คีโต Accel นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูน้องคนนี้ก่อนเลยสัญญาเนาะโอเคชื่อสัญญานะครับผมเนาะอ่ะความสามารถตอนนี้คืออ่ะความสามารถที่1ครับผมเนาะสายน้ำแห่งการผจญภัยนะครับเพิ่มพลังป้องกันนะครับจำนวน400เพิ่มพลังป้องกัน400หน่วย ความสามารถที่2ดินแข็งกล้าศัตรูจะโดน skill ธาตุดินแรงขึ้น ประมาณ 20% นะครับผมเนาะ Awaken Skill นะครับเมื่อทำการกดปุ่ม Rose จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 5% นะครับผมเนาะก็คาดว่าหลักๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะ โอเคไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วใช่ไหม นี่ไงเป็น skill ธาตุดินบอกเพิ่มพลังป้องกันอ๋อ สำหรับนี่ข้อควรระวัง skill Awake ไม่แนะนำให้ใช้กับ skill เร่งความเร็วเพราะผล Awaken จะไม่ทำงานอ่ะฮะโอเคก็ประมาณนี้ละกันก็อันนี้คือผมไม่ได้ดูคลิปนะ ก็คืออ่านสคริปต์เอาจริงอ่านบางทีก็แอบงงๆนะ <laughs> โอเคก็หลักๆ skill ประมาณนี้ซึ่งส่วนตัวสำหรับผมเล็งอยู่ skill เดียวคือ skill ของเคโตะคุงนะครับโอเคทางนั้นก็ ไป let's go รีบอ่านรีบนอนเลยเพราะว่าลิ้นพันแล้วผมไม่อยากเจ็บคอมากกว่านี้ นะครับมา มีเปลี่ยนพื้นหลังไหม โอ้พื้นหลังเดิมแฮะ skill ที่1นะครับ rapier สีฟ้า skill 2หอกนะครับมา สีแดง โอ้ Fake Out เหรอ เอาได้ skill หอกเฉย <laughs> โอเค3นะครับ เฮ้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้คลิปเองใช่ปะมันมีเสียงเอฟเฟกต์ใหม่วะ เฮ้ยมันมีเสียงเอฟเฟกต์ใหม่วะหรือว่ามันมีอยู่แล้ววะโอเค skill 3อ่ะ skill 4ครับมา เฮ้ยมี Fake Out Fake Out อ่ะ skill 4 Fake Out เปล่า skill 5ครับ skill 5 skill 6ไม่มีดาบเลยฮะ skill 7 slot buff ครับ skill 8ขวาน skill 9ขวาน skill 10 slot buff 11อ่ะเกลือแดกครับผมเรียบร้อยครับ ก็สำหรับตู้นี้นะครับผมก็ถามว่าเกลือไหม แอบเกลือนิดหน่อยอ่ะคือได้สีดาวนะแต่มันนอก rate มามึง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับว่า skill list อันเนี้ยมันซ้ำไหม3 2 1โอ้ไม่นะซ้ำครับผมโอ้โหก็ถือว่า เกลือกลางๆแล้วกันเนาะสำหรับตู้ของนายพลนะครับผมเนาะก็หลักๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนาะก็ โอเคก็ถือว่าไม่เกลือแล้วกันแต่ก็โอ้โหได้ซ้ำนะครับผมเนาะก็ใจจริงอยากได้ดาบเดี๋ยวแต่ก็โอเคก็ถือว่าออกสีดาวแล้วกันนะครับโอเคตอนนั้นก็ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนั้นก็ไปละเจอกันได้ทางกุดบ่าย ไปละ ลิ้นพันชิบหายเลยกู
祈って精一杯頑張ったってなかかぬ個性ネット性聞きたくなよ。